สวัสดีครับ วันนี้จะมา สาธิตวิธี แยกชิ้นบอนสีที่ผ่าไปแล้ว ผ่าไว้ได้ประมาณสองเดือนแล้วครับ ก็เริ่มงอกแล้วก็จะ เอาไปปลูก อันนี้เป็นวัสดุปลูก เป็นใบก้ามปูหมัก ใบก้ามปูใบช้ำฉา ใบจามจุรี อันนี้เป็นกระถางลูกฟูกสี่นิ้ว อันนี้เป็น บอนชิ้นบอนที่ผ่าไปแล้ว อันนี้เป็นหนุมานอุปภาครับ ผ่าไว้สิบเอ็ดเดือนเก้า สองเดือนแล้ว อันนี้ก็เริ่มมีเริ่มงอก ผมก็จะ อย่างเงี้ยผมก็จะเอามาปลูกเลย ผ่าไว้ เยอะพอสมควรครับ ก่อนฝนจะหมด อันนี้เป็นสีมันจะลง กับง้าวกวนอู นี่ง้าวออกแล้ว อันนี้เป็นไก่สุพรรณครับ เดี๋ยวก็จะแคะไปปลูก ถ้าวัสดุ <coughs> เพราะงี้ใช้เพอร์ไลท์ ผมใช้เพอร์ไลท์นะครับ สามอันนี้จะใช้เพอร์ไลท์ อันนี้ผมจะใช้เพอร์ไลท์กับกับ vermiculite รอง เพราะที่ผ่านมาก็เคยใช้ทั้งทราย peat moss แล้วก็ พวกขุยมะพร้าว แต่ผมว่าอันนี้ง่าย <coughs> ที่บ้านปลูกแคคตัสด้วยครับ ก็เลยว่านี่ง่าย อันนี้เป็นนางไหม โอเค เดี๋ยวผมจะแยก แล้วเดี๋ยวมาดูตอนแยกเสร็จนะครับ นี่ก็จะบี้ๆหน่อย ให้มันประมาณนี้ ก็ดึงออกมาสลัดรากนี้ ก็ปลูกเลยครับ กดลงหน่อย นี่ก็จะมาปลูกให้ดูนะครับ บีบี้อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ นี่เป็นง้าวกวนอู รากเดินดีมากเลย ครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต้นก็จะตั้งขึ้นเอง